เจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมื้อนี้เฮามาหลิ้นนาอ่ามาเยี่ยมโยมพ่อได้ยินเพิ่นว่าอ่าญาติโยมทั้งหลายเพิ่นว่าโยมพ่อนี่จ่อยขนาด <laughs> ก็เลยอ่ามาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเบิ่งเอาของมาให้เพิ่นเอาของมาฝาก ซึ่งเพิ่นอ่านอนนา นอนนาอยู่นี่ก็ใช้เวลานอนโดนพอสมควรประมาณ สองสาม ปีแล้วมั้งอ่านอนนาอยู่นี่คือเฝ้าสวนไร่สวนนาเพิ่นทั้งกรีดยางทั้งอ่าปลูกปาล์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อ่าเลี้ยงงัวจั่งซี้เป็นต้น ก็เลยบ่บ่ได้เข้าไปบ้านจักเทื่ออ่ามีการมีงานนำวัดวาอารามก็โดนๆยังไปเทื่อยังเห็นหน้าเทื่อหนึ่งถือว่าเพิ่นเป็นคนดงคนป่าไปแล้ว <laughs> มื้อนี้ <laughs> อ่าก็ถือว่าเฮามามาเล่นนาปกติเพิ่นก็สินอนนี่ล่ะอันนี้ปกติก็
ว่าอยู่ข้างนอก
อันนอนนี่ อันนี้คือโยมพ่อโอ้ยรู้สึกว่าโทรมขนาดเนาะคุมื้อเนี่ย
โอ้
เป็นหยังบ่กินข้าวบ่
เราก็ได้
ฮะ
จะหัก
บ่
อืม
โอ้คือจ่อยแท้คุมื้อเนี่ย
โอ้จะว่าชีวิตอยู่หั่นล่ะ
บ่ เอา
ปากคือซีดแท้
ฮะ
ไปไปหาหมออยู่บ่
อะไรก็
ฮะ
ปากคือซีดแท้
ที่ตรงนี้มันเมื่อยว่ะ
หาหมอแล้วว่าเพิ่นไปหาหมอไหม
ฮะ
ไปแล้วไปไปมาแล้วไป
ไปอยู่บ่ไปหาหมอ ฮะ
ว่าเขาหมอว่างเลย
มาแล้ว
เป็นจั่งใดหมอเขาว่าจั่งใดบัดนี้
หมอเขาว่ามันโรคนอนบ่หลับ
เป็นหยัง
นอนบ่หลับก็เอายานอนหลับ
คิด คิดหลายบ่
บ่ได้คิดเด้อบ่บ่ได้คิด
เอ้า เป็นหยังคือนอนบ่หลับซะ
มันบ่คิดก็นอนบ่หลับจังว่าไปหาหมอสองเทื่อล่ะ
ว่า
โอ้ยนอนนี่ว่ามันเป็นเนี่ยกินข้าวบ่แซ่บบางที่หามื้อนี่แฮงลงเก๊ก
ฮ้วย
หนัก
เว้าเป็นตาย้านแท้บาดนะ
แต่เก่ามันหกสิบเอ็ดเดี๋ยวนี้มัน
เป็นนำ
ห้าสิบสี่
บ่แม่นเป็นนำงัวติบ่ไปจูงงัวไปหั้นไปนี่บ่แม่นเป็นนำงัวติบ่
มันก็ที่นี่แนวเครื่องแก้วแล้วขายขายบ่ได้ละมันถือคักให้ครึ่งต่อครึ่งโอ้ยโหดเลยว่ะ
หักโหม สิบ่หักโหมโพดบ่
อืม
ตื่นตื่นจักโมงบัดนี้
ตื่นน่ะตีสี่แล้วมันนอนบ่หลับก็เบิดแล้วสำนั้นหลับตื่นได้ตื่นหนึ่ง
อ๋อก็ ใครอยู่ กรีดยางเด้จักโมง
กรีดยางก็ตอนแรงแต่ว่าหาก็มาลงตัววังสี่หามื้อนี่ว่าไปหาหมอเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วหาหมอเป็นว่ายาเบิดเอายามากินไปนอนหลับดีป่านนี้
ฮ้วย อืม
แต่ก็นอนบ่หลับ
ยายาเบิดเลย
ยาเบิดก็เลยนอนบ่หลับอีก
บ่หลับบ่บัดนี้ ฮ้วยมันสร้าง้ว่าแท้
โอ ยนอนไม่เป็นแนวละนอน
ไปอยู่บ่ไปหาหมออีก
ว้ายไปยังเขานัดวันที่นี่อีกนี่
ฮะ
เขานัดอีกอยู่นี่
น่าจะไหน
เขานัดวันที่ที่หกแต่ถ้าพอนัดลงสล่างแบบนี้ไปนั่นไปเช็คเบิ้ง
หมอ
พ่อตาพ่อนว่าไปเช็คเบิ่งอีกรอบสองรอบแรกนะ
อ่า
รอบรอบรอบแรกกินยาไปเบิดแล้วหมดเดือนหนึ่งแหละ
อืม
เบิดยาแล้วเป่าอีก
อืม
วันนี้เทื่อที่สามให้มันไปบัดนี้ไปวัดเบิ่งไปเช็คเบิ่งสมอง
อืม ห่วย
จะเป็นจังไดเออ
บ่เป็นตาย้านนะ
ก็จังว่านี่แหละก็จังว่าเว้าอยู่นี่
เขาว่าเขาวินิจฉัยเป็นโรคหยังก่อ
ฮะ
เป็นโรคหยังเขาว่า
โอ้ยเห็นแต่โรคบ้า
โรคบ้าอิหยังโรคบ้าเป็นจั่งใด
หวยนอนบ่หลับเขาคิดหลายมันก็สิเป็นบ้าแล้วเขาว่าแต่หมอเว้าเด้
เฮ้ยสิสิไปคิดหยังมีหยังให้คิด
มันก็บ่คิดแล้วก็บ่คิดว่านอนบ่หลับซื่อๆมันเป็นอีหยังก็บ่คิดแล้วจะพยายามนอน
ฮะ โอ้ย
สี่มื้อฮะ สี่ทุ่มห้าทุ่ม
อา
เทื่อหลับ นอนแต่ว่าสองทุ่มได้หันทั้งทุ่มหนึ่ง
อา
มื้อใดบ่ได้กรีดยางก็หลับอยู่
อา
มื้อใดกรีดยางบ่เอาแล้วบัดนี้เพื่ออาบน้ำหยังมาก็สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อา บ่อันคันบ่หลับนี่มันมีวิธีอยู่
เฮ็ดจั่งใด
เราก็นั่งก็ซั้นก็นอนนอนเบิ่งลมหายใจเราเนี่ย
อืม
หายใจเข้าหายใจออกหายใจยาวหายใจสั้นเนี่ยคือจิตใจเราสิบ่ได้ไปคิดเรื่องหยังเรื่องอดีตก็สิบ่ได้คิดเรื่องอนาคตก็สิบ่ได้คิดเราเราอยู่กับปัจจุบันลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ
อืม
มันก็สิมีความสุขมันก็สิเป็นไปเองมัน
ก็เฮ็ดจั่งซั้นอยู่พยายามหายใจให้จั่งซั้นล่ะบ่คิด
อ่า เบิ่ง
มันล่ะ
แม่นบ่คือมันมันสิบ่คิดเราเบิ่งเบิ่งลมหายใจอานาปานสติพระพุทธเจ้าว่า
อืม
เบิ่งหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆไปเดี๋ยวมันสิหลับไปเอง
อืม
และหลับตอนรู้เมื่อน่ะสุดยอดแค่คักก็ค่อยๆค่อยๆเฮ็ดไป
ใจมือ เมื่อยเฮ็ดจั่งใดก็ พีจั่งใดก็โอ้ยตายกูมาท่วมตอนนี้เนาะเจ้าของคือเจ้าของอยู่เดะ
อา อา อืม
แต่เก่าหกสิบเอ็ดไปสั่งโรงพยาบาล
บ่
ที่แรก ไปมาโลมามาว่าห้าสิบแปดอื้อว่า
นั่นแหละ ที่อัน
ข้าวเดียวนึง
ที่จ่อยหลายที่ อ่าเป็นหยังนี่หนึ่งแล้วคิดสองหักโหมเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม โอ้ยมันหยุดบ่ได้แล้วอาจจะว่าโอ้ยอยากขายงัวขายออกบ่ได้บาดนี้บ่บ่ได้เอาทุน
อา โอ๊ย มันเลย มันเลยเมื่อย
เลยจิตใจเลย
มันบ่มีผู้มาช่วยบัดนี้
นั่นแหละจะไปหันไปนี่ก็บ่ไป
โอ๊ย
ยากจังว่ายากจิตใจ
อันเด็กคืดหลาย
ฮะ
เออ
อะไรก็
ขายงัวบ่ออกอันนี้
ขายงัวบ่ออก
มันจะมี
ขายงัวญ้อน
มันม
ขายงัวบ่ได้ญ้อนคิดหลายบ่
ีไปเบิดแล้วอยากขายมันขายบ่ได้
ฮะ
อี
ขายคือกัน
อิหยังล่ะบัดนี้
โอ้ย
โอ้
ไปหายาอยู่บ่หั่น
บ่ได้บ่ได้มาดนนะโอ้
บ่
อันนั้นก็เก่าแต่ได้ยินแต่เพิ่นเว้า
ไปหายาอยู่บ่ บ่
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าอั่น อั่นพ่อเจ้านี่อั่นสอมผอมลงขนาดว่าซั้นเพิ่นว่า
อืมบ่มื้อใด
อ่าเว้ามื้อเช้าเนี่ย
เออ
ไปเบิ่งเพิ่นแหน่ว่าซั้น
โอ้ ยกินข้าวบ่ได้บ่นี่
ก็เลยมาเบิ่ง
มันกินมื้อป้านกินมื้อยาสามคำหากซ้ำโอ้ยตายอันนี้ว่า
อา ว่าสิซื้อนมกับขนมปังมาให้อยู่บัดนี้พัด โอ้คันซื้อยามนี้เขาสิมองบ่ดีซั้นดอกเดี๋ยวเขาสิว่าพระกินข้าวแลง ก็เลยว่าก็เลยบ่ซื้อมาซะ ก็เลยเอาอันอื่นมาอาหารบิณฑบาตนี่ล่ะ บ่แม่นบูดแล้วก็บ่จักนะ
โอ้ยนี่เราก็กินบ่ได้
มมันก็มีแต่อาหารบิณฑบาต
เดี๋ยวเราตู้เย็นไว้ โอเค
ว่าโอ้ยเมื่อย
บ่คันกินน้ำผึ้งก็สิเพิ่มอยู่ดอกเนี่ย
ว่า มันน่ะพึ่งพ่อบ่นี่
น้ำผึ้งพุ่นเด้น้ำผึ้งแท้เด้เนี่ย
บ่ กินกับข้าว
ขนมปังนี่ก็ได้อยู่ดอกน้ำหนักเพิ่มอยู่กับนมน่ะ มีส่ำนี้แหละอาหารบิณฑบาต
ปล่อยบ่ได้เลยมื้อนี้เพราะมันเมื่อยย่างงัว
นอกนั้นก็
ทุกมื้อก็ปล่อยปล่อย
นอกนั้นก็สิเป็นพวกแกงแกงมื้อเช้านี่บูดแล้วบ่น้อ
แช่บ่แช่ตู้เย็นไว้ครับมันเป็น
แช่ใส่ตู้เย็นอยู่เนาะ
ก็อุ่นกินได้
เออ เหลือจาก
มันก็บ่อยากฮ้อหยังพุ่นนี่ปากมันแซ่นี่
อาหารมื้อเช้านี่ แนวกินมื้อเช้า
<laughs> โอ้ย แต่ว่าไอ้
ก็กินเดี๋ยวมื้อใหม่เดี๋ยวสิซื้อขนมปังมาให้
ครูบาไทยมาเห็นแฮงตอนนี้แฮงกิน <laughs> ที่โทรมาหลวงพ่อคุณพ่อเป็นแม่ที่เรียกแล้วเนี่ยโยมพ่อไปว่าอีกแหละ
ฮะ ฮะ คิดคิดหลายฮะ
ก็บ่คิด บ่คิดจักสิคิดอีหยังอะนะมานี่มันเป็นปีกว่าแล้วสองปีเข้านี่แหละสิบ่คิดจังได
เออ สองปีแล้วบ่นึกว่าสามบ่แม่นเนาะสองเนาะ
ว้ายเอางัวมานี่ก็สองปีนี่
ฮ้วยคันบ่ไหวก็ขายเบิดโลดแล้วไปอยู่เรือนน่ะ
ว้าย
กลับไปอยู่เรือนเอา
ขายบ่ได้ ขึ้นก็บ่ได้สิมาขายจังได๋ที่มันซื่อ
ก็สิเป็นหยัง
ว้ายมันบ่หยังได้เนาะ
เลี้ยงไปจั่งซี้ก็เมื่อยแล้วบ่มีผู้มาช่วย
ถ้าบ่นำแดดจังซี่โอ้ยฟู มีมานี่อะไรมาไว้เนี่ยกูเทื่อคุณหน้าจากเกสรนายปองผู้ใด
บ่
กูเลยหน้าแป้พู
อีกอย่างร้อนแท้เดะบัดนี้
มันฮ้อนนั่นแหละหญ้าก็บ่มีป่ายางก็จังซี่แหละนี่บ่มีหญ้ายามนี้
เออ โอ้
โอ้ยมันลำบากอยู่
ยาก ยากลำบากเนาะอีกอย่างแฮ่งร้อนนะ
ช่วงนี้แฮงลำบาก
อืม
ยังไงอยู่ ได้ยินเพิ่นว่าว่าสิไปพุ่นไปอิหยังก็
ฮะ
ยายเว้ามื้อเช้านี่ มันก็ไปบ่ได้เลยแต่กี้ก็เข้าบ่ได้นี่
ไปอั่น ไปไปอั่น อุบล
เออไปอุบลไปเฮ็ด
ฮ้วยว่าสิชวนไปเปิดหูเปิดตาไปหากราบไห้ว้
โอ ยไปเปิดไปบ่ได้ดอกแต่จังซี่ไปบ่ได้จังได๋ไปบ่ได้
เออ บ่ฟังก่อน อยากพาไปกราบไหว้สักการะบูชากระดูกพระพุทธเจ้าน่ะแหมกระดูกพระอรหันตสาวก แฮ่งบ่ได้ไปไสจักเทื่ออยู่แต่นำดงนำป่าไปกราบไหว้สักการะบูชาเกิดมาในพุทธศาสนาด้ามเทื่อก็
ก็แม่นอยู่ดอกเว้าก็ได้มันไปบ่ได้แต่เจ้าของ
เออ เฮาก็ไปกราบไหว้แหน่จั่งซี้
บ่มีไผเบิ่งงัวก็เลยครับไป
แต่เจ้าของก็ยังเอาตัวบ่รอดแล้วนี่ที่ไปหันก็เลยไปหากใส่มันพอดีแล้วไปหาบัดนี้หากอยู่น่ะ
ฮะ วินบ่วินหัวบ่
มันอยากเป็นวินนำนั่นแหละเดี๋ยวนี้จะว่า
โอ้ ยมันเป็นนำบ่กินข้าวนี่แหละ
เอ อเป็นนี่ข้าวบ่กินข้าวไปว่า กูเทื่อให้เว้าบ่ออกซ้ำนี่ปากฟ้าวานนี่เก๊กวานนี่
อืม อืม
เว้าบ่ได้โอ้ยโอ้เป็นคือข่อยเนาะว่าซั่นตะเตี้ยก็ได้ แต่เราก็เป็นลมตะวังก็ได้หากแตกหากแตกโอ้ยพวกเฮาจนสิตายว่าซั่น
อะ อายุหลายแล้วเริ่มเป็นบ่
โอ้ยพ่อใหญ่หวัง
เคยเคยกินกาแฟ
สังขารร่างกายเนาะ
ก็ได้เลี้ยงงัวนี่แหละ
บ่แม่นกินกาแฟหลายบ่ครับ
ฮะ
กินกาแฟหลายบ่
เศร้าแล้วเด้
บ่
กาแฟก็เซาแล้ว
ก็ว่าเออเลิกแล้ว
ยาสูบก็บ่สูบ
ยาสูบก็บ่เอาหลายปีแล้วอันนั้นเลิกแล้วเราก็หลายปีแล้วเลิกเบิดแล้ว
เหล้าเบียร์ก็บ่เอา
เพราะความอาการเจ้าของบ่ดี <laughs> เนี่ย
ตั้งแต่ลูกชายบวชมาบ่เอาเหล้าบ่เอาเบียร์อ่าบ่เอายาสูบ
บ่
แต่ก็ยังพักเบิด
ผักไปเบิดแล้วกาแฟก็เศร้าแล้วแต่ก็เอามากินเรื่อยๆเดี๋ยวนี้โอ้ยทิ่มยายซะหมอไปซะว่า มันตายมันตายมันรู้สึกหรอก
บาดนี้พัด คนก็คือโซ โทรมผอมจ่อยแท้
ยังว่าแหละยังว่ามันคิดนอนมารับก็เบิดยาเอาแล้วบัดนี้ ก็เบิดยาก็นอนบ่ได้แล้วเบิดขึ้นจะแจ้ง
ได้ บ่ โอ้ย
พลิกไปพลิกมาเมื่อยแล้วบาดนี้
เว้าเป็นตาย้านนะบาดนะ
โอ้ยอย่าว่ายาเจ้าของนี่คือเจ้าของนี่ก็
บ่ บ่เป็นหยังนี่แหละคันนอนบ่หลับมันมีวิธีอยู่นี่ล่ะ เฮาก็หลับตาไว้ก็เบิ่งลมหายใจบ่ต้องคิดหยัง
เออ
อ่าคิดอยู่กับปัจจุบันนี่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอะ
ไอ้เตี้ยมาจุ่ม
หรือเฮาสิภาวนาพุทโธลองเบิ่งก็ได้ตั่วเพื่อจิตใจเฮาสงบบ่ได้คิดหยังมันก็สิหลับไปเองเลยล่ะ
ไปไอ้เตี้ยมันก็มาจมอยู่บ้านนี่โอ้ยเฮามันทุกข์ซ้ำเฒ่าแท้ว่ามันนอนไหนนอนนา
อา
สายจริงอีหยังก็พออยู่พอกินก็ยาไปหยังอันนี้ยังจะเอาเต็กอยู่ซั่นเรามาจมบ้านนี่
อืม โอ้ยทุกข์
เอางูมาสม
ทุกข์
เอางูมาสมสมแม่สาวหั่น ว่านมานี่แหละ
ว่า
ว้ายเจ้าของที่เจ้าของเองเด้แต่เราไปบ่ได้คุ้มเด้ซั่นดอก
ทุกข์มันมีสองระดับ
อืม
ทุกข์เพราะบ่มีกับทุกข์เพราะบ่พอ
อืม
ทุกข์บ่มีเนี่ยก็คือข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อเสื้อขาดหน้าผ้าขาดหลังคือทุกข์ทุกข์ญ้อนจน
เขิน
จนแท้อีหลีอันน่ะบ่มีข้าวสิกินอันน่ะฮะ
อันนี้มันทุกข์มันขัดเขิน
อันนี้ทุกข์ญ้อนบ่พอ
บ่พอ
ทุกข์ทุกข์ญ้อนบ่พอมีเท่าใดแฮ่งอยากมีไปเรื่อยๆจั่งซี้นะ
บ่พอ
อ่าบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อคือความโลภนั่นล่ะ
จะพาลูกบ่โน่ซะดอกโทรโน่มา
ทุกข์ทุกข์ญ้อนบ่พอ
งัวไปจุ่มว่าอย่างฉีดยาบ่มาก็พอโทรอีกว่านี่ว่าซะ
อือ
แล้วแต่บุญแต่กรรมไปแล้วว่า
เฮ้ย
วานนี้ก็ไปค่าผสมงัวเพิ่นก็เอาพันหนึ่ง
อืม
เอาเอาไปซะดอก <laughs> ไอ้เตี้ย
บ่อั่น ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังดอก
เออก็บ่เป็นหยังดอก
มันสมงัวมันก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆดอกแต่ว่า
บัดนี้ เฮ้ย บ่ได้มาดนเลยเดะนี่เนาะ บ่ได้มาดนแล้วมีแต่ไปกับไป
ว้ายมีมันไปไปแล้ว
ตอน ตอนแลงกลางค่ำกลางคืนได้ไหว้พระอยู่บ่
ไหว้ผู้มือ
ไหว้คุมื้ออยู่
มันพระเอาสองสามองค์นั่นนะไหว้ผู้มือผู้มือ
บ่ เฮ้ย
แต่ช่วงนอนมารับนี่แต่ช่วงนอนมารับก็บามือมันไหว้
โอ้จ่อยเลยเนาะคนผู้ใหญ่ก็จ่อยเลยเนาะ
ใครเห็นใครก็ตื่นอยู่ว่า
กินอยู่บ่ขนมปัง
มื้อเช้านี่เขาก็ตื่นอยู่มื้อเช้านี่ก็เลยไปตัดผมป้าไอ้ซื่อเจ้าคือโซมแท้ว่าซั่น
นม โอ้ส้มมาแล้วเนาะ
ซื้ออาหารเสริมให้เพิ่นเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ
ยาอีหยังก็ได้โอ้กินข้าวบ่ได้ยังว่ายาวิตามินเบิดกินข้าว
อะ วิตามินวิตามินเบิดวิตามินแบบใด
วิตามิน วิตามินยาสร้างหยังแบบนี้กินข้าวแซ่บ
หมอวิตามินแบบยายซื้อมายังเป็นแบบมีแคปซูลน่ะนะ
เพิ่นรู้จักอยู่มั้งเนาะ
เพิ่นซื้อมาสิสองเทื่อแล้ว แต่เบิดนั่นเบิดโอ
ต้อง ต้องได้กิน้ยาบำรุงตัวเนี่ยโอ้
ว่าอยากเข้าน้ำเกลือเขาบ่มีผู้เข้าให้แล้วโรงพยาบาลก็บ่เข้าให้เลย ซื้อมาเข้าโรงพยาบาลเขาบ่มี อยู่บ้านบ่มีผู้เข้าให้บ้านนี้
อืม
โอ้ยมันคิดเจ้าของโอ้ยมาเนี่ย คิดถือหรือคิดผิดเนาะเนี่ย
เดี๋ยวงัวราคาขึ้นก็ขายแล้วแหล้ว
นั่นล่ะมันก็ครอบ
มันเมื่อยนี่แหละ
นี่แล้ว
มันเมื่อย
โอ้เมื่อยอ่อนใจน้ำหญ้า ปลูกไปใส่ก็บ่มีหญ้าเลยนี่ ทางก็ปลูกล่ามไว้หาว่าที่ปล่อยเขานะ
มันกิน เฟืองมันก็บ่ปานใดบ่
โอ้ยเพื่อก็สิเบิดอ่ะนั้นบ่ได้ นั่นบ่ได้อัน อัดไว้
อืม
นึกมันอัดบ่ได้นี่เพราะว่ามันห้อยกล้วย
เอาน้ำปลายางที่มันบ่กินวะหญ้า
ฮะ
นี่หญ้าน้ำปลายาง
มันกินก็พอสำนั้นแล้วเราก็เก็บมันก็หนี ที่ว่าตีหัวไว้มันก็หนีออกนอกออกนอกก็กินนองซะแล้วเลี้ยงไปซะละ
อืม
เขามามัดไว้นี่บ่ได้อยู่ได้นี่พูด นายไอ้จากกีสอนพุ่นมาถึงห่วง
อืม
เคยไปพุ่นไปเลี้ยงมันประจำ ช่วงนี้โอ้ ลำบากแดดก็แดด จะตาเลือกกูแล้วโอ้ย
ห้อยยายวันเพิ่นเว้าหั้นแหล้ว ตาโกนโลดว่าซั่นโอ้ปานนั้นผมบ่ซั่นดอกว่า
โอ้ยพี่ลึกอยู่เลย เพิ่นโทรมางานนี่ก็ได้เออเขาเมื่อสลาวเขาเมื่อเอาถุงผ้าถุงที่เขาไว้ไว้สลาวไว้ตัดผม
อ่า อืม
สร้างไว้อยู่
โอ้ส
เจ้ายันกด
สรุปแล้วไปนำบ่ได้บ่โอ้ว่าสิชวนไปเปิดหูเปิดตาแหม
ฮะ โอ้ไปว่าได้ดอกก็หนีก็ฮอดที่
ไปเที่ยวเบิ่ง
ร่มมีค่ารถอะไรบ่ได้ดอก
วินหัว
เป็นแบบทั่ววัดหลังเขาอยู่บ่ได้มันมีแห้งเลย
บ่คันห่วงอันนี้ก็ให้คนอื่นเบิ่งก็ได้ให้
มีเบิ่งก็ได้แต่เก่าเนี่ยยังไปอยู่ยังให้เบียร์เบิ่งได้อยู่นี่มันเป็นเจ้าของมันบ่ได้แห้งมันบ่อยากไปใส่นะ
ลักวี่เบิ่งก็ได้ให้หลานเบิ่งเอา อืม
แต่เก่าก็หัว บ่ว่าแล้วจะไปแท้ เบียร์มาจะไปอยู่ได้ไปยังก็ได้มันน่ะค่าเจ้าของที่ละนี่
โอ้
กินข้าวก็บ่ได้ไปมาที่ห้าเรือเรือว่าไปปีบินที่ที่ซุ่มกันมานี่แห่งที่นักก็ก็เลยว่าไปจะไปใส่นะ
ย อืมบ่เป็นหยังซั้นอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเอา
ก็จังว่าโอ้ยจังว่า
สาธุบุญนำเพิ่นเอา
ภาษาธุอีหลีนะก็ว่ามันนั่นก็ได้มันพอแห้งล่ะ
เพิ่นอันนั้นเพิ่นเอาพระบรมสารีริกธาตุมาแต่ประเทศอินเดีย
อืม อืม
เพิ่นเอามาอยู่ในไทยนี่ชั่วคราวภาคอีสานก็สามมื้อภาคกลางก็สามมื้ออ่าภาคละสามมื้อหั้นนะแล้วก็เพิ่นก็สิเอากลับอินเดียเป็นกระดูกแท้ว่าง่ายๆนะ
เออ อืม อืม อืม
กระดูกแท้
กระดูกพระพุทธเจ้าบ่
เออกระดูกพระพุทธเจ้าก็เลยอยากให้อยากชวนไปเบิ่งอยากชวนไปกราบไหว้
ที่ไปจังใดอยู่จังใดอะไรอย่างงี้ว่าเฮาป่านนั้นล่ะบ่อยู่ได้ละแต่ยืนอยู่เฮือนนี่โอ้ยอยากให้ บ่อยากให้ใจเฮาบ่อยากให้เฮาเป็นกลางคืน
เป็นหยัง
<laughs> ลำบากตอนนอนโอ้ยนอนดี
มันเป็นจั่งใดอาการเป็นจั่งใด
อาการมันบ่หลับซื่อๆนี่อาการก็บ่ได้คิดอิหยังเด้ ข้าวก็กินบ่ได้แล้วบาดนี่ บ่ได้คิดโอ้ยหลับตาไปก็ว่าสิหลับบ่หลับ
นี่นี่คือคนอยากนอนเนี่ยคือบ่หลับอ่ะ
นั่นแหละจังหั่นแหละ
เออเป็นนำคิดหลายหั้นล่ะ
ก็คิดเขาว่าคิดจักสิคิดอีหยังนั่นน่ะ มันก็
เป็นคิด คิดนั่นคิดนี่
โอ้
คิดอดีตแหน่ คิดอนาคตแหน่หั้นเนาะ มันก็ทุกข์หั้นนะ
นั่นเลยเนาะก็จะพออิสระอยู่แล้วเด้ซะดอกนอนนอนไปสว่างสว่างคันสินอนก็อย่าหลับอยู่ก็หลับไปคะนิ่งเลยบัดนี้
กับเฮ็ดงานเนี่ย
คะนิ่งน้องงัว
อีกอย่างนี่หั้น
น้องงัวหนีเจ้าไหนเขาก็โทรมา
ช่วง ช่วง ช่วงนี้มันร้อน
เขาก็โทรมาเรื่อยก็เลยคิดหลายงัวผูกงัวใหญ่งัวน้อยไปเรียกของเขาผูกไปเหยียบท่อเขาแตกเขาลองโทรมาบอก
บ่หลับจักมื้อ
ฮะ
บ่หลับจักมื้อเลย
มันเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันเอายามามันรับกูมือกันแล้วช่วงนี้เสียมือนี่ที่กินมานี่
มียาอยู่แม่นบ่
โอ้ยก็มีแล้วยาเพิ่นเอาให้โรงพยาบาลเอาให้นะ
อ๋อ
ที่ว่าที่ยี่สิบหกว่าเช็คสมองว่าบ่แม่นว่าไปเช็คสมองดอกให้ให้หมอนัดไปอีก
อืม
นะสามเทื่อเทื่อที่สามเลยที่หกนี่ที่แรกไปผู้เดียวที่แรกไปหาหมอมียิงแพทย์มียิงบัดนี้เพิ่นก็เข้าไปหาเบอร์แปดไปเป็นหมอทาพรหมอใหญ่นี่ก็คือเก่ายาเดียวกันนั่นนั่นว่าที่บอกเพิ่นแหงหูก่อนว่ายานอนหลับมันมีเท่านี้มีสองอย่าง
อืม อืม
ก็เลยมาให้กินการอยู่เรื่องตัวแรกอยู่ตัวนั้นล่ะนอนเดี๋ยวนี้ก็เลยสั้นมือมีนั่นแห้งบ่ได้เลยล่ะแต่มันมีตาก็ฟางได้ตาก็ได้เลยนี่มัวไปหมดเลยบ่แจ้งบ่ใส่เลยตา
อืม
ไม่สายตากูก็เป็นจังซี่ว่ะ
อายุเนาะ
คือนอนอิ่มอยู่ตีสี่มื้อนั้นตีสามมื้อนี้ตีสี่กูเทื่อก็เลยระวังนี่แหละแต่ข้ากินยาอยู่นะนี่นะโอ้ยเสียดเรื่อยแล้วตาเลยมันนี่โกแล้วมันคือมัวแท้ว่ะโอ้เปลี่ยนได้คอยก็เปลี่ยนเพราะว่าอันพอยังอยู่นั่นก็ได้ความเดียดเปลี่ยนเลยว่ะ
อืม มีแต่ผู้เป็นเนาะ อายุหลายล่ะ
โอ้ย
เป็นนำนี่แหล้วบ่ได้พักผ่อน ผู้อื่นผัดเขาพากันพักผ่อน
อืม
อยู่นำเรือนนำไร่นำนาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่ อยู่ทางอื่นอยู่นำเรือนนำซานเขาซั้นดอก แต่ว่าของเราผัดอยู่นำไร่นำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย <laughs> เออ
พักบ่ได้
นี่แหล้วมันสิเมื่อยส่ำลูก มันหนักกว่าฮอดลูกพู้นนี่
โอ้ยอย่าว่าแม่ลูก
ไปหากิน
อ่า
สิ่งนั้นสิ่งนี้ของเขาเลยเขาปรับเขาใหม่แล้วโอ๊ย
ทำไมมันยังเงืดอยู่เนี่ยโอ้ยเออจะวานน่ะจะว่าเขาโทรมากะนี่แหละ
อืม
คืออื้อเนาะกูเทศอะไรเนาะ
ขายเลยเหรอ
ราคา ราคาแสนสามเขาให้สามหมื่นงัวตะเตี้ยเราบอกว่านี่
ลงปานนั้นพู้นบ่
ว้ายจะซ่อมใส่เคียงเนื้อเขาเนาะ
อ่า
เพราะนั้นพวกเขาค้าขายเลยเขาอยู่ได้
อืม ซื้อมาแสนสาม แต่คันขายเขาให้สามหมื่น
ให้สามหมื่นเฮ้ยเราเมื่อวานนี่โอ้ยเฮ็ดจังไดจำเป็นต้องได้อยู่คือเก่าล่ะลิเอ้ยว่าซั่นไหวสิไปไสวะเฮาก็ทุกข์อยู่แล้วทุกข์ใจเด้เฮามาเฮ็ดจังซี่ก็ได้เนาะว่าซั่นทั้งๆเฮาสิแก้ตัวไปที่สบายยังมาจำเจอยู่นี่ว่าซั่นนี่
ป๊า <laughs> โอ๊ย ปกติเขานอนไร่นอนนามันหนีจากความวุ่นวายเขาเลยมีความสุขใจสบายใจแท้ เรามาอยู่ไร่อยู่นาผัดทุกข์มันก็บ่แม่นแนวแหล้ว
ทุกข์ เราเว้าเนาะ มันก็คิดว่ามาโอ้ย
อืม
<laughs> แต่ว่าเขาเราก็บ่พอให้ฟังว่าแนวนี้ มันเชื่อตัวคิดอยู่บ่ว่าซั่นคิดว่า โอ้ยโยมพ่อบ่มีเนาะอยากหาโฮมใส่ใจเจ้าของเจ้าของอยากหาดิ้นรนเด้ว่าซั่น นอนอยู่เรือนแล้วเปิดพัดลมเบิ่งโทรทัศน์ สงสัยเราร้อนเราเว้านะเอ้าข้อยมีอยู่พัดลมแต่เรานอนก็บ่ร้อนได้ว่ะ แม่นบ่ว่าซั่นเออว่า <laughs> แต่ว่าเฮานี่ตินอนฮ้อนมื้อใดสิตายวีว่าอยู่เพื่อได้รับว่ามันก็ได้ อิหยังก็บ่มีหยังเขาก็ได้ อาศัยลูกก็ไปได้หาก้านยิง สัตว์ เอาเติบก็ได้ บ่ได้นอนนำพ่อเพื่อ
อืมกินแล้วบัดนี้สิซื้อนม กับขนมปังมาให้ว่า คันบ่ได้ไปนำก็ แต่ว่าสิซื้อของมาให้อยู่น้ำผึ้งก็กินแล้วล่ะ น้ำผึ้งก็ เป็นนำบ่กินข้าวนี่แหละเลยจ่อย
โอ้กินข้าวนี่กินข้าวบ่แซ่บยานี่ว่าว่าที่เอากินดีบ่รู้หากเขาซ้ำโอ้ยเศร้าอันนี้ว่ะ
แม่น
กินข้าวบ่แซ่บมันก็ญ้อนคิดนั่นแหละ
วิน วินหัวเนาะ
คือว่าบ่ได้คิดเด้ว่าติ ว่าบ่ได้คิดเด้
บ่ได้คิดได้แล้วเว้า
ว่า บ่ได้คิดว่าคือสินอนบ่หลับบ่ว่า
บ่ได้คิดจั่งใดงัวก็บ่ได้ราคาว่าหั้นน่ะเว้าสองเทื่อแล้วน่ะ
<laughs> โอ้ย มึงยายว่าบ่คิดก็บ่คิดก็หลับหรอกคนว่าซั่นแล้วว่าโอ้ย มันจังเป็นหาอิหยังบ่จังว่าปีนี้มันหายก็ยาย
ถ้าเกิดถ้าถ้า
นอนบ่หลับ
ถ้าเกิดบ่เป็นโรคอิหยังกินข้าวแล้วฮากออกมีแต่คิด
อืม
อืม
หาไม่ลงโง่บ่คันนี่ แม่นแม่นอยู่บาดนี้
เฮ้อ
แม่นบ่คักขาวๆคันนี้ โอ้บ่แม่นเนาะ แต่เก่ามันขี่รถขาวมานี่มันฉีดยา
มันมันร้อนนำตอนแลงนี่ร้อนขนาดแม่นบ่
โอ้ยก็บ่ฮ้อนแล้วเนาะเปิดพัดลมอยู่
อ๋อมีพัดลมอยู่
อืม
โซลาร์เซลล์
พัดลมก็เปิดจนแจ้งจนแจ้ง จนได้ปิดไว้จนได้ห่มผ้าไว้หนาว
โซ
ปัจจุบันหนาวหนาวซ้ำ
โซลาร์เซลล์ก็ใช้อั่นบ่มีปัญหาหยังตั่ว
บ่มีแล้วเปลี่ยนสร้างใหม่เลยเด้ เปลี่ยนสร้างสายยางมีเฮ็ดเปลี่ยนบะเปลี่ยนสาย
อืม อืม
เปลี่ยนสายใหม่ไปแต่เก่าสายขาวน้อยบัดนี้สายดำใหญ่เลย
โทรทัศน์แหล้วมานอนเบิ่ง
บ่
จั่งหลับ
บ่ไหวดอก
โทรศัพท์ก็บ่มี
ฮะ
โทรศัพท์ก็บ่มี
มีอยู่ดอกโทรศัพท์แต่ว่าโทรทัศน์เพิ่นเว้า
บ่
<coughs> ก็โทรศัพท์เครื่องเจ้าซื้อมาหั่นแหละมันตายแล้วก็ไปซ่อมมาเลยเบิด
อ๋อ
พันสองร้อย
โอ้ตายเร็วจ้ะ
บ่ตายจั่งใด ไล่ควายล้มนี่แหละ ไล่งัวน้อยล้มแล้วพลิกแล้วทับแล้วไปมาหน้าแตก
อืม
หวายมันก็เปลี่ยนหน้าตัวมันบ่ได้เครื่องบ่แตกตายแล้ว
อืม
แต่ว่ามันเปิดบ่ได้คือเก่าก็ซ้ำเครื่องตายแล้วเปลี่ยนหน้าจอใหม่เขาว่ามันก็เลยดี พันสองร้อย โอ้เนาะว่ะ ถ้าซั่นสื่อสารกันบ่ได้แหล้วกับยายไปหันไปนี่ก็ได้ แต่ว่าเมื่อยแห้งไหลปล่อยมันกินเบิดแล้วม่วงอิหยังก็ได้แต่ก็คร้านไล่แล้วว่า เลี้ยงบ่มีหากิน
เข้ามามาเหลือก็เหลือตัวเดียว
เหลือสองคือเก่าหั่นล่ะมันไปมัน บ่อยู่ดอกเว้นหนี หมาตัวนั้นน่ะ ตัวนี้บ่ไปไสตัวนี้ มันอยู่เถียงตลอด
แต่กี้คือยังมีสามมา
สามมันตายเด้เออตัวเก่าก็สาม
ตัวใดตาย
ตัวเดียวบักน้อยนะมันอ้วนแน่
อ๋อ
นั่นแหละตาย ตายก็มาเจ้าของเห็นได้พี่เท่าหมิ่นมีเจ้าหูจักว่ามันตายหมุนปลาเข้าตาย
อืมโอ้ยอย่าคิดหลายเลยสุดน่ะ
นี่
เฮ็ดเฮ็ดคือจั่งว่าล่ะ
ก็บ่คิดแล้วก็บ่ได้คิดแหละก็คืออยากนอนสบายแท้ มันจั่งใดยังเว้าอยู่โอ้ย
กินคัน
กินหยัง
เอามาให้ก็กินแน่เลยเนี่ย
ว่านะกิน
อุ่นอุ่น ตอนแช่ตู้เย็นมื้อเช้านะอุ่นเอา
โอ้ยมันกินมันกินบ่ไหวแล้วมันเฮาจนเน่าหมดแล้วมันเฮาตู้ใส่เนาะอาหารก็ได้
เฮ้อ คอกงัวนี่เฮ็ดใหม่บ่คอกงัวเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดอันนั้นใช่บ่อันนี้ เฮ็ดมันซ่ามันกินยามนั่น ยามหน้าฝนมันจังบ่ได้ ถ้าว่าฝนเช้าตกมันจังบ่ออกไป
โอ้ยามฝนสิเอาไปคอกพุ่นบ่
ฮะ
ยามฝนสิเอาไปคอกพุ่นบ่
เออหน้าฝนตกแรงมันก็จะไปพุ่นแล้ว
หน้าหน้าแล้งนี่เอามานี่ซื่อๆ
เออมาเลี้ยงถึงเครื่องนั้นซื่อ
อืม ยากญ้อนงัวนี่แหล้ว จะแม่นยากเนาะ เฮ้อ คนอ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> เลยมาจอยกับหม้อง
ว่ากี่มันลงในหน้าหลายให้เลย
เนาะ เยี่ยมไร่เยี่ยมนา เอาถ่ายบรรยากาศอ่าอยู่ไร่นามาให้ออกตนญาติโยมได้ อ่าชม อ่าได้เบิ่งกัน นี่คือจังหวัดบึงกาฬในเขตบ้านโนนเหมือดแอตำบลเซกาอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอเจริญพร